มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา ด้วยฟินสูตรสตาร์เตอร์ อาหารสุนัขโภชนาการสูง ช่วยให้เขาสุขภาพดี เติบโตสมวัย และขับถ่ายเป็นก้อน ฟินสูตรสตาร์เตอร์
Look, I'm all around the world. I flip the script just like an acrobatic. Bringing in them hits, you would've thought that we had bad in practice. Hip hip hooray. Hit the lotto, now my pockets fatter. Give me a little space. Promise mama I'ma take the challenge. Ay, ay. Took my chance, the dice roll. Let me slide in. Welcome y'all to my show, about to begin. This the time I go viral, so let me just shimmy, shimmy all the way until I pop off.
สวัสดี ครับท่านผู้ชมครับ วัน นี้ผมมาอยู่ที่ ตำบลโนนสมบูรณ์ ครับอำเภอเขาสวนกวาง
Look, I'm tired of excuses and secrets.
จังหวัด
Keep my head up and know this ain't easy.
ขอนแก่น ครับ วันนี้ผมจะ พาแฟนๆครับมา
So grab your popcorn bags and relax.
รู้จักกับ
I'ma shimmy, shimmy all the way until I pop Shimmy, shimmy, gimme, gimme, just a couple millies.
BM Bully ที่นี่ครับ เขาสวนกวางโอเคครับ
สวัสดีครับ
To my family, cop a Bentley, never flop like Belly.
ยินดีต้อนรับ สู่ BM Bully นะครับ
Hit my celly, acting petty, see the people around me, I don't think they'll miss me. Lord forgive me, and my girl so pretty. Such a hard time to go unwind, flying autopilot. I've been down bad in the sunshine, but I can't describe it. You got aimbot when you name drop, don't tell me lies, it's always very subtle, no rebuttal.
สวัสดีครับต้น ครับ
สวัสดีครับพี่ตาครับ
วันนี้ครับ
Took my chance, the dice roll, let me slide in.
เลิกงาม ยามดี และมาเที่ยวเขาสวนกวาง
ครับ
Welcome y'all to my show, about to
ได้ เจอกันสักทีพี่
BM Bully
begin. This the time I go viral, so let me
ครับครับ BM Bully ครับพี่
ตั้งอยู่ตรงไหน ครับต้น
just shimmy, shimmy all the way until
ไอบ้านป่าเปือยครับตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางครับจังหวัดขอนแก่นพี่
ครับ อ๋อครับห่างจากตัวเมืองขอนแก่นก็
ประมาณ70 กิโลครับพี่ครับพี่ครับ
70 กิโลเนาะ จะเข้าอุดรเนี่ยเนาะ
ครับใช่ครับจะเข้าอุดร
ต้องถามนิดนึงเริ่มต้นมายังไงก่อนที่จะมาเลี้ยงบูลลี่เนี่ยมีอะไรพันธุ์ไหนมาก่อนไหม
อ๋อมีไซบีเรียนครับพี่เราเริ่มต้นมาจากไซบีเรียน
ครับ
ก็คือความชอบเราเป็นคนรักหมากันอยู่แล้ว
อ่า
แฟนเนี่ยมีไซอยู่แล้วตอนโตพาไปจูงเล่นตามสวนปกตินะพี่
ครับ อ่า
แล้วอยู่ดีๆเขามาชอบหมาเรา
อ่าอ่า
เขาก็เลยมาขอผสมตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าการผสมหมาเราต้องได้ตังค์เหรอห
อืม
รือยังไงผมก็เลยแบบอ่ะถ้างั้นผสมให้ แล้วก็ขอลูกตัวนึงเพิ่งรู้ว่าการเลี้ยงหมามันเกิดรายได้
อ่า อ่า
แล้วต่อมาเราก็ได้เลี้ยงเฟ้นเพราะว่าไซเราเนี่ยไม่มีเพื่อน
อืม
พอได้เฟ้นแล้วนี่ ก็เลยเลี้ยงไปสักพักกำลังจะได้ผสมน้องป่วยกระทันหันพี่
อืม
ช็อกก็เลยเสีย ทีนี้ก็เลยได้ย้ายหอพัก ไปอยู่ใกล้ๆกับบ้านที่เลี้ยงอเมริกันบูลลี่
ตอนนั้นแสดงว่าเป็นนักศึกษาอยู่
ใช่ครับเป็นนักศึกษาอยู่ครับ
อ่าอ่า
ที่แรกก็กลัวพอได้ไปสัมผัสจริงๆอ่ะ ได้แบบคุกคีกับความน่ารักก็เลยแบบหลงรักเลยตามหาหมาทันทีแบบอยากได้มาก
จากเลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้
ครับ
มาเป็นเฟรนช์บูลด็อก
ครับ
แล้วสุดท้ายก็มาลงเอยที่
อเมริกันบูลลี่ครับพี่
อเมริกันบูลลี่
ครับโอ้พอดีชอบมากแต่ตอนนั้นเราเรียนด้วยพี่
คือพูดง่ายๆไม่มีตังค์
ใช่ครับไม่มีตังค์ครับ
<laughs> เออ
แล้ว ราคามันก็ หลักหมื่นขึ้นอย่างเงี้ยครับค่อนข้างสูงครับตอนนั้น
ค่อนข้างสูงอะเนาะ ครับครับ
เราก็ไม่มีรายได้
ครับ
ก็เลยไปขอผ่อนกับพี่เข้ามา
เออ
ครับ ฟาร์มอยู่สารคามครับ
เจ้าตัวนั้นก็คือชื่อ
ไอ้ พะโล้ครับพี่พะโล้ครับหมาตัวแรก
พะโล ปัจจุบันก็ยังอยู่อยู่นะ
อยู่ครับอยู่ครับ
อายุเท่าไหร่ละ
อายุ3 ปีแล้วครับพี่
โอ้ก็เท่ากับว่าเท่ากับอายุทำฟาร์มเลยเนาะ
เท่าใช่ครับ
อ๋อครับ
ก็คือแบบจริงจังมาก็เพราะไอ้พะโล้นี่เลยครับใช่ครับ
พะโลเนี่ยนะ <laughs> ตอนนี้ผ่อนหมดแล้วยัง
หมดแล้วครับพี่
หมดแล้ว
ผสมจนผ่อนหมดแล้วครับพี่
อ๋อ แสดงว่าพะโล้นี่ก็สร้างรายได้ให้เราด้วย
ใช่ครับสร้างรายได้ครับ
อ๋อ
อยู่ได้เพราะพะโล้ครับทุกวันนี้
ปัจจุบันก็ยังเปิดรับผสมอยู่
เปิดอยู่พี่ครับ
อืมความประทับใจในพะโล้
อ๋อมันเป็นหมาที่ทะเลนพี่มันไม่ได้มีความหล่ออะไรหรอกครับ
เออ
มันทะเลนมันน่ารัก
ครับ
เราขายความน่ารักอย่างเดียวครับ
เออเออ
ก็เลยแบบคนก็แบบไม่ค่อยรู้จักเราเท่าไหร่จะรู้จักในนามพะโล้บึงสีฐานอย่างเงี้ยครับพาไปเดินเล่นที่บึงสีฐานคนก็จะรู้จักพะโล้ ที่เป็นพะโล้ครับ
แสดงว่า FC ก็เยอะ
ใช่ครับพอมีอยู่ครับพี่มีเพจของพะโล้ด้วยครับ
อ๋อ
มี TikTok อย่างนี้ครับ
นี่ลูกหลานนี่แสดงว่าเยอะแล้วมั้งเนี่ย
เยอะครับ
เอ
<laughs> ลูกหลานเยอะครับตอนนี้
อ ครับครับลูกเขาออกมานี่มันจะเป็นสไตล์ไหน
ก็เป็น
แนวน่ารัก
แนวน่ารักครับ
ครับ
แนวน่ารักเป็น pocket น่ารัก
เออเออเออครับ
ก็คือแม่สีไหนมาพะโล้กดสีบูม เอกลักษณ์ของพะโล้ก็คือหางจะไม่เต็มหางจะขอด
หางคิง
ใช่ครับใครที่ชอบหมาหางคิง
อ่าหางคิง เออ
พะโล้จัดให้ครับ <laughs> ออกมาหางเป็นพ่อหมดเลยครับ
เออ
<laughs> ใครอยากได้หมาหางยาวนี่มาหาผมไม่ได้ครับ
เออ พะโล้จัดให้
ใช่ครับพะโล้จัดให้คิงอย่างเดียวครับ
คิงอย่างเดียวนะ โอเคเสริมทัพด้วยอะไรบ้างตอนนี้
อ๋อตอนนี้เสริมทัพก็คือตัวที่ตามมาจากพะโล้ก็คือพริกไทยครับเป็นตัวเมียครับ
อ๋อไปได้มาจากไหน
ครับ เป็นไปได้มาจากพี่ที่อยู่ขอนแก่นนี่นะครับแกเอาไปผสมกับบันโออิชิมาครับ
ครับ ครับ
ครับพี่ก็เลยมันออกมาเป็นลูกตัวเดียวในคอกเลยครับ
เออเออเออ
เป็นลูกตัวเดียวเลยไปขอซื้อแกมา
พริกไทยคือลูกตัวเดียว
ใช่ครับออกมาตัว
ลูกโทนเลยนะ
ลูกโทนตัวเดียวในคอกเลยครับ
แล้วทำไมเขาถึงกล้าให้
ไปอ้อนวอนมาครับ
อ๋อ
<laughs> ไปอ้อนวอนมาชอบมาก
ครับ
เป็นตัวเมียครับเอามาเสริมทัพเป็นตัวเมียเพราะตอนนั้นยังไม่มีแม่พันธุ์ก็เลยอยากแบบอยาก
อ๋อ
เลี้ยงหลานอย่างนี้ครับอยากเลี้ยงหลาน
ครับครับครับ แล้วสรุปได้กี่ข้อแล้วครับของพริกไทย
พริกไทยได้2 คอกแล้วครับพี่
ก็คือเอามาผสมกับ
กับไอ้ฮักขอนแก่นครับ
อ๋อ
เป็นไอ้ฮักนี่เป็นลูกของแจ็คพอตพี่ที่อยู่ ฉะเชิงเทราบ่ <laughs> มันพูดยากตรงไหน
<laughs> วกมาถึงตัวนี้บ้าง นี่นางเอกหรือพระเอก
นางเอกครับนางเอก
นางเอกครับตอนนี้น่าจะเป็นสไตล์
ออกไปทาง exotic แล้วพี่
อ๋อครับเตี้ยๆล่ำๆ ตัวนี้จะปั้นไหมเนี่ย
จะปั้นครับ
ครับ
จะเอาไปใส่พ่อพันธุ์จะ breed จะเริ่ม breed ครับจะเริ่ม
เป็นแนว
breed
exotic
ใช่ครับจะเริ่ม breed กำลังจะเริ่ม
อ๋อ
breed ครับ
ครับตัวนี้ก็คือเจ้า
พริกแกงครับ
พริกแกงนะครับท่านผู้ชมเป็นลูกของ
ครับ พริกไทยครับ
พริกไทย
กับเจ้าฮักครับ
นะครับ อนาคตก็คงจะปั้นไว้เป็น exotic
ใช่ครับกำลังจะ
มี
วางแผนครับ
แผนไว้ยังว่าจะไปใส่กับตัวไหน
ครับ ใส่กับไอ้วัวแดงครับ
น่าจะได้ใกล้แล้วมั้งครับ
ใกล้แล้วครับตอนนี้มี heat ด้วยครับตอนนี้
อ๋อฮิตแรกฮิตสอง
น่าจะใกล้แล้วครับ heat 2แล้วครับพี่
ฮิตสองก็โอเคเนาะ
ครับ
โอเคปัจจุบันนี้มีน้อง bully กี่ตัวครับต้น
6 ตัวพี่ครับ
อ่า
ตัวผู้2ครับก็คือไอ้พะโล้กับไอ้ไข่เน่าครับ
อ่า
เป็นสีมือไตกับสีบูครับพี่
ครับ ครับ
ตัวเมีย4ตัวครับก็เป็นพริกไทยพริกแกงแล้วก็ไอ้ทะเลนสีมือแล้วก็
อ่า อ๋อ
คำแก้วสีช็อกไตครับ
อ๋อครับ
ครับพี่เดี๋ยวรอลุ้นของพริกแกงกันครับพี่ว่าลูกชุดนี้จะออกมาเป็นยังไงก็จะมีเก็บ
อืม อืม
จะได้มีตัวเก็บกันให้ชมอีกครับหรือวางแผนไว้แล้วครับพี่
ครับ เนาะอนาคตก็คงจะ
ครับครับ อนาคตครับ
เริ่มขยับขยายขึ้นไปเรื่อยๆโอเค
ใช่ครับ ขยับเรื่อยๆครับ
ละแวกอุดรขอนแก่นเราเนี่ยภาคอีสานเราเนี่ยมีเลี้ยงเยอะไหม
เยอะครับพี่เยอะ
ครับ
เยอะมากในวงการบูลลี่ของเรา
อ่า
ตอนนี้กำลังขยับขยาย
ด้วยเหตุนี้เองไหม ต้น มีบริการเสริมต่างๆมีอะไรบ้าง
ครับพี่ มีรับจับผสมนอกสถานที่ผสมเทียมผสมสดครับ
อ่า อ่า
หรืออยากผสมพ่อพันธุ์เราก็มีที่พักอาหารให้ครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังจะขยับขยายก็คือจะทำเป็นที่อนุบาลเด็กแล้วก็ที่ฝากเลี้ยงครับพี่
อ๋อเอาละครับต้น
ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ด้านนี้หรือว่าอยู่ที่อื่นที่อยากจะเข้ามาดูBM BULLY เราเนี่ยเดินทางมายังไงครับต้น
ถ้าเป็นมาจากขอนแก่นนะครับ
ครับ
ก็มิตรภาพยาวมาเส้นอุดรขอนแก่นเลยครับพี่
ครับ
ถ้าเข้าทางเขาสวนกวางคือสี่แยกไฟแดงเขาสวนกวางเลี้ยวซ้ายยาวเข้ามาเลยครับพี่หรือถ้ามาไม่ถูกก็
อ่า อ๋อ
ทักเฟซบุ๊ก
ส่ง GPS ให้นะ
เดี๋ยวส่ง GPS ให้ครับ
ปักหมุดให้อะไรเนาะ
ครับ ครับถ้ามาทางอุดรก็เส้นอุดรขอนแก่นยาวมาถึงสี่แยกไฟแดงโนนสะอาด
ครับ
เลี้ยวขวาเข้ามาแล้วก็ยาวมาเลยเหมือนกันครับเข้ามาง่ายครับเข้ามาง่าย
อ๋อ ครับง่าย ครับเมื่อสักครู่นี้พี่ ปักหมุดเข้ามาเนี่ยเดินวิ่งเข้ามาตามนี่ก็
ครับ ครับ
นะไม่ไกล
ไม่ไกล
เลขที่เท่าไหร่นะครับต้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
186 หมู่ 1ครับบ้านป่าเปือยครับตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ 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 อ่าครับหรือนะครับบอกเบอร์โทรหน่อยครับ
ครับ
ครับ ครับ
064-165-9087 ครับ
อ่า
094-847-9895 ครับพี่
ครับ Facebook ครับ
Facebook ต้นตีครับต้นตี
ครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงไว้ให้ดูข้างล่างนี้นะครับเผื่อจะได้ท่านผู้ชมจะได้ทักเข้ามาหาต้นดูเนาะ
ภาษาไทยครับ ครับ ครับ ครับได้ครับพี่
อนาคตก็คงจะขยับขยายอย่างอื่นเดี๋ยวโดยค่อยตามมาดูใน Facebook ก็แล้วกันเนาะ
ขยับขยายครับ ครับ ก็ตามดูใน Facebook ครับเดี๋ยวจะมีลูกหมามาอัปเดตเรื่อยๆครับพี่
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณ น้องต้นมากครับ
Look, I'm all
ที่ให้เราเข้ามาพูดคุยแหมเข้ามาง่าย
ครับ ครับเข้ามาง่ายครับ
ช่วงนี้ก็อากาศดีด้วยขอบคุณมากครับต้นครับ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่ครับ
Hit the lotto, now my pockets fatter. Give me a little space. Promise mama I'ma take the challenge. Ay, took my chance, the dice roll, let me slide in. Welcome y'all to my show, about to begin. This the time I go viral, so let me just shimmy, shimmy all the way until I pop off. Look, I'm tired of excuses and secrets. Keep my head up and know this ain't easy. So grab your pop.